สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวลัคนาราศีมังกร ช่วง 1-15 กุมภาพันธ์ช่วงวันวาเลนไทน์แล้วก็เป็นช่วงของวันเกิดของชาวราศีมังกรด้วยนะคะ บางท่านนะคะ ก็ขออวยพรชาวราศีมังกร ทุกท่านนะคะ ขอให้มีความสุขในช่วงเดือนนี้ตลอดปีนี้แล้วก็ตลอดไปสุขภาพร่างกายก็ขอให้แข็งแรงด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าชาวลัคนาราศีมังกรจะเป็นยังไงบ้างความรักตำแหน่งดาวศุกร์ถ้าท่านใดรู้ว่าอยู่ในราศีมังกรก็ดูได้เช่นกันนะคะ ราศีมังกรค่ะ ว้าว โอเค ชาวมังกรช่วงนี้นะคะ สำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวชีพจรอาจลงเท้า ช่วงนี้คุณอาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ทำอะไรใหม่ๆ ใครที่คิดหวังอยากจะเปลี่ยนรถใหม่ก็ได้ด้วยนะคะเพราะเรามองว่าชาวมังกรสำหรับคนที่มีคู่รักแล้วก็มีครอบครัวช่วงนี้โอกาสมาให้คุณนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานในเรื่องของความสำเร็จในชีวิตในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเราก็มองว่าชาวมังกรสำหรับคนที่มีครอบครัวนะคะช่วงนี้ดีมากนะคะช่วงนี้ดูแลเอาใจใส่ครอบครัวดีช่วงนี้ ถ้าจะมีอะไรนะคะเราก็มองว่า คุณอาจจะมีเรื่องของ การไม่เข้าใจกันนิดๆหน่อยๆกับใครในครอบครัวก็ได้กับบริวารก็ได้นะคะแต่เรามองว่าชาวมังกรคะช่วงนี้ของคุณอะดวงของคุณ เรามองว่าเริ่มกลับมาปังอะนะคะไม่ว่าคุณจะคิดทำอะไรก็แล้วแต่คุณประสบความสำเร็จบางท่านมีเรื่องราวของการเปลี่ยนยวดยานพาหนะบางท่านอยากจะได้ยวดยานพาหนะบางท่านอยากจะยวดยานพาหนะนี่คืออะไรก็ได้ นะคะรถยนต์ก็ได้รถใหญ่ก็ได้รถมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะคะบางท่านจะซื้อรถใหม่ด้วยนะคะตรงนี้ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ในเรื่องราวของคนที่มีประเด็นค่ะ คนที่มีประเด็นจะเป็นยังไงบ้าง โอ้คนที่มีประเด็น ผ่านพ้นอุปสรรคมาเรียบร้อยแล้วผ่านพ้นปัญหามาเรียบร้อยแล้วคุณพักใจและเรียบร้อยแล้วคุณมาเริ่มต้นกับตัวเองใหม่นะคะเรามองว่าสำหรับคนที่มีประเด็นอะหลายๆท่านคือหันมาสนใจตัวเองหันมาเริ่มต้นกับตัวเองหันมา ให้ความสำคัญในเรื่องของหน้าที่การงานของตัวเองแล้วถึงแม้ว่ากว่าจะผ่านมาได้เนี่ยเหนื่อยไหมเราก็มองว่าเหนื่อยแต่นับจากนี้ไปคุณไม่สนใจในเรื่องของความรักซะทีเดียวละนะคะคุณให้ความสนใจในเรื่องของชีวิตความสำเร็จแล้วก็หน้าที่การงานแล้วเราก็เชื่อว่าคุณอาจจะได้พบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานด้วยซ้ำนะคะบางท่านมาสนใจในเรื่องของสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำจริงๆ นะคะสิ่งที่ตัวเองคิดตัวเองใฝ่ฝันอยากจะทำตอนนี้ได้ทำละไหนๆกลับมาโสดแล้วก็หันมาดูแลตัวเองดีกว่านะคะเรื่องของหัวใจเริ่มปิดกั้นไหมเราก็มองว่าคุณปิดกั้นณช่วงนี้นะสำหรับคนที่มีประเด็นนะคะ หรือคุณอาจจะไปรู้ ว่าโอเคความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะ มันมีเรื่องราวของคนอื่นเข้ามาแทรกมันมีเรื่องราวของความการปิดบังซ่อนเร้นมันมีเรื่องของคู่แข่งมีเรื่องของกิ๊กมีเรื่องของที่มันไม่ชัดเจนแล้วนี่หนำซ้ำเราก็เห็นว่าในความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ว่ามันไม่มีการพัฒนาเลยหรือแม้แต่กระทั่งว่าตัวตนของคุณก็ได้คุณอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ก็ได้นะคะตัวตนของคุณเขาไม่ได้ให้ความชัดเจนอะไรดีขึ้นมาก็ได้อาจจะเพราะสาเหตุคุณรู้ว่าเขาต้องมีคนอื่นที่เป็นคู่แข่งสำหรับคุณนะคะตอนนี้ตัวตนของคุณเราก็มองว่าเหนือสิ่งอื่นใดคือคุณพักใจเหนือสิ่งอื่นใดคือคุณพยายามหันมาดูแลใจตัวเองหันมาปรับเขาเรียกว่าอะไรปรับอารมณ์ปรับสมดุลกับตัวเองว่าอยู่ให้ได้แล้วเรียบร้อยแล้วฉันมีอนาคตที่ดีกว่าเยอะในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็การเงินด้วยนะคะนี่ก็คือตัวตนของสำหรับคนที่มีประเด็นค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาคนนั้นของชาวมังกรนะคะจะเป็นยังไง ชาวมังกรช่วงนี้มีเฮนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานนะในเรื่องของการงานอะความสำเร็จนะคะ บางท่านไม่สนใจอะไรเลยอะมาลงทุนธุรกิจของตัวเองดีกว่า เรื่องของความรักไม่เอาละมาดูเขาคนนั้นของคุณค่ะชาวมังกรจะเป็นยังไงบ้าง มันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว สถานะของคุณกับเขานะคะเขาก็รู้ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ มันเกิดจาก1การนิ่งนอนใจ2การเพิกเฉย3การปล่อยวาง4การไม่รู้สึกรู้สาเราง่ายๆก็คือ1ความจืดจางในใจนี่คือความจืดจางในใจของเขาถึงแม้ว่าเขาก็รู้ว่าคุณอะ หวังดีกับเขาขนาดไหนนะคะแต่เราก็มองว่าตัวเขาเองนี่แหละเป็นฝ่ายหมดใจเป็นฝ่ายไปแอบมีคนอื่น เขาอาจจะมีคนอื่นในลักษณะที่ว่าคอยผลักดันเขาในเรื่องของชีวิตของเขาในเรื่องของหน้าที่การงานของเขาก็เป็นไปได้นะคะแต่ถึงยังไงมันก็เป็นการตัดสินใจที่เลือกจบด้วยน้ำมือของเขาเองจริงๆอ่ะทางออกอ่ะระหว่างเขากับคุณมันมีทางออกนะทางออกตรงนี้คืออาจจะต้องหันหน้ามาคุยกันแต่เขาไม่เลือกนะคะเขาเลือกตัดจบเลยเรียกว่าอะไรเอาตัวรอดดีกว่านะคะเรามองว่าเขาเอาตัวรอดอะกับความสัมพันธ์ตรงนี้คือตัดจบไปหาลู่ทางของตัวเองอะไรประมาณนั้นเพราะสาเหตุหนึ่งคือการหมดใจนี่คือฝั่งเขาณปัจจุบันนะคะเดี๋ยวมาดูว่า ความในใจค่ะของชาวลัคนามังกรราศีมังกรด้วยจะเป็นยังไงนะคะ ยิ่งดาวศุกร์ก็ดูได้เช่นกันเลยถ้าคุณรู้ตำแหน่งมังกรเนี่ย มาดูค่ะ มาดูความในใจของชาวมังกรนะคะจะสื่ออะไรออกมาบ้าง โอเค มันก็น่าจะสอดคล้องกับตัวตนของคุณ เรามองว่าสิ่งที่คุณคิดอยู่มาตั้งนานแล้วอะคุณอาจจะห่างกับเขามาสักพักใหญ่ๆแล้วก็ได้นะคะแต่มันมีอะไรที่เป็นเรื่องราวของเขาที่คุณคิดวนอยู่ตั้งนานแล้วแต่ตอนนี้คุณเลิกคิดแล้วคุณตัดสินใจแล้วเลือกอนาคตเลือกเป้าหมายเลือกความชัดเจนแล้วก็เลือกความมั่นคงให้กับตัวเองเพราะคุณก็รู้ว่าโอกาสระหว่างคุณกับเขามันมองไม่เห็นช่องทางความเป็นไปได้ในอนาคตวันข้างหน้าที่จะหวนกลับมารักกันแล้วมีหนำซ้ำต่อให้หวนกลับมายังไงก็ตามเราก็มองว่าคุณก็รู้อยู่แก่ใจว่าปัญหามันก็ยังคงเดิมปัญหามันก็ไม่ได้รับการคลี่คลายอะไรแล้วเขาก็ยังไม่ได้ให้ความชัดเจนกับคุณเหมือนเดิมนะคะนี่คือสาเหตุสิ่งที่คุณกำลังตัดสินใจมันก็เหมือนกับว่าสถานะคุณอะต่อให้เขาหวนอะคุณคิดอยู่แล้วอะต่อให้เขาหวนมายังไงสถานะของคุณคุณก็ต้องอยู่อย่างระแวงอะนะคะอยู่อย่างระแวงหรืออยู่อย่างระวังหรือมีความระแวงกันและกันการระแวงกันและกันก็หมายถึงว่าสถานะแหละที่มันต้องปิดบังตลอดเวลาซึ่งมันรู้สึกอึดอัดตอนนี้ไม่แล้วชาวมังกรเลือกเริ่มต้นชีวิตให้กับตัวเองแล้วนะคะคุณตัดสินใจแล้วไม่แน่นะคะฝ่ายคุณเองก็ได้เป็นฝ่ายตัดสินใจเองว่าโอเคสมควรแก่เวลาแล้วเขาไม่เหมาะสมกับเราหรอกเขาไม่คู่ควรกับเราหรอกเราต้องได้ดีกว่านี้เราต้องไปเริ่มต้นใหม่เราจะต้องมีอะไรดีๆนะคะนี่คือสาเหตุเลยค่ะแล้วเราก็มองว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีเรื่องราวของความถูกต้องมันมีเรื่องราวของความไม่ถูกต้องความ ผิดศีลนะคะแล้วมีเรื่องของสังคมเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะสังคมวัฒนธรรมอะไรต่างๆบางทีก็เกี่ยวข้องนะคะต่างคนต่างวัฒนธรรมต่างคนต่างสังคมต่างคนต่างชนชั้นอะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะคะนี่คือสาเหตุที่ทำให้ชาวมังกรลุกขึ้นสู้เพื่อตัวเองแล้วก็มองอนาคตให้กับตัวเองแล้วคุณก็กำลังจะ พบเจอสิ่งสำเร็จ พบเจออะไรก็ตามที่มันเป็นการประสบความสำเร็จให้กับตัวเองด้วยนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูความในใจของเขาจะเป็นยังไงบ้าง ชาวมังกรนะ มาดูความในใจของเขาของคุณนะคะ มาถ้ามันอยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนมันยิ่งแล้วใหญ่เลยอะนะคะยังไงมันก็ไม่ได้ให้ความชัดเจนอะคุณรู้อยู่แล้วอะว่าปัญหาตรงนี้มันยื้อมานานแล้วด้วยนะคะตรงนี้ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะ เขาคนนั้นของคุณค่ะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เรามองว่าเขามีครอบครัวไหม เขามีคนอื่นไหม ต่อให้เขามีใจให้กันกับคุณยังไงอะ มันเหมือนกับว่า เขาก็ต้องเลือกครอบครัวมาเป็นหลักอะเลือกความมั่นคงในชีวิตของเขามาเป็นหลักหรือเปล่าเลือกอะไรที่ว่ามันเป็นความชัดเจนมาเป็นหลักหรือเปล่านะคะนี่คือที่คิดว่าเขามีความมีใจให้คุณนะเราก็มองว่าเขามีนะแต่เขามองไม่เห็นช่องทางมองไม่เห็นลู่ทางอะว่าอนาคตอะมัน จะลงตัวมันจะลงเอยได้นะคะ เราเห็นว่าที่ผ่านมาเขาก็เสียดายนะไม่ใช่ไม่เสียดายเขาก็เสียดายอะความที่มีใจให้กับคุณแต่ตรงนี้มันมองไม่เห็นอนาคตไงมีใจก็ส่วนมีใจแต่อนาคตที่จะอยู่ด้วยกันได้เนี่ยมันมองไม่เห็นโอกาสตรงนั้นนะคะเราเชื่อว่าเขาน่าจะมีครอบครัวนะคะนี่คือประเด็นสิ่งสำคัญเลยแล้วเราก็เห็นว่าตอนนี้เขาก็น่าจะหวนกลับไปหาครอบครัวเขาหรือเปล่า นี่คือความชัดเจนหวนกลับไปหาครอบครัวเขาเพราะอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งเขาน่าจะมีคนในครอบครัวที่คอยผลักดันเขานะคะมี power มากพอ นะคะมีศักยภาพมากพอในเรื่องของหน้าที่การงานในเรื่องราวของความสำเร็จในชีวิตนี่คือสิ่งสำคัญเลยที่เขาเลือกตัดสินใจนะคะเลือกตัดสินใจที่จะห่างคุณนะคะเพราะว่าหนึ่ง อย่างน้อยๆเขามองเห็นเขาต้องเลือกความมั่นคงในชีวิตมาก่อนน่ะ เนี่ยค่ะเขาเลือกความมั่นคงในชีวิตมาก่อนจริงๆนะคะแล้วเราก็เห็นว่าเขาน่าจะมีใครเป็นตัวเป็นตนที่เป็นครอบครัวของเขานะคะโอเคนี่ก็คือความในใจของเขานะคะ ยากหน่อยนะคะในระหว่างความสัมพันธ์ที่มันมีเรื่องราวของความไม่ชัดเจนกันน่ะมีเรื่องราวของ มันมีเรื่องราวของ สถานะ โอเค จริงๆอ่ะคุณอ่ะคือคนที่ใช่สำหรับเขานะบอกได้เลยว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาแต่บนโลกของความเป็นจริงมันไม่ใช่ไงบนโลกของความเป็นจริงเขา ต้องเลือกเอาครอบครัวเขามาก่อนหรือว่าเขาเลือกเอาความมั่นคงในชีวิตของเขามาก่อนนี่คือความในใจของเขาด้วยนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า แนวโน้มค่ะ ต่อให้มีใจให้ต่อให้คิดว่าคุณคือคนที่ใช่ แต่ในโลกความเป็นจริงมันไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ นะคะตรงนี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะตำแหน่งความรักไปสลับตำแหน่งกันเอาเองนะคะหรือเรื่องเราอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ มาดูค่ะ คุณอยากเป็นตัวจริงเสียงจริงกับเขาอะ คุณอยากมีความรักที่ perfect อะ คุณอยากจะมีความรักที่ลงตัว นะคะแต่ตรงนี้มันขึ้นมาให้ว่าต่อให้เขาหวนกลับมายังไงเรื่องตรงนั้นมันก็ยังเป็นไปไม่ได้อยู่ดีนะคะ มันก็เลยทำให้ตรงนี้ มันเป็นแผลใจของคุณมาสักพักสักระยะหนึ่งแต่บางท่านตอนนี้ perfect กับตัวเองแล้วบางท่านตอนนี้คุณหลุดพ้นกับสถานะแล้วคุณมีความตั้งใจมากๆเอาปมในใจตรงนี้ออกจากความคิดของคุณนะคะเอาออกจากสมองของคุณเอาออกจากความในใจของคุณด้วย เพราะคุณอาจจะคิดว่ายังไงมันก็ไม่มีหนทางเป็นไปได้แล้วทำไมเราไม่หาความสุขได้ด้วยตัวเองนี่คือสาเหตุของคุณที่คุณเป็นอยู่แล้วก็แนวโน้มที่คุณเป็นอยู่ด้วย นับจากนี้ไปถ้าจะบอกว่าต่อให้เขาหวนกลับมายังไงก็ตามเอาง่ายๆตัวตนของคุณคุณก็ คุณก็คิดอยู่แล้วอะว่ามันอย่างน้อยๆมันก็อีหลอบเดิมอยู่ดีมันก็ไม่มีอะไรที่มันดีขึ้นก็สู้เลือกจบเลือกหาความสุขใส่ตัวแล้วก็เอาเก็บความรู้สึกเก่าๆตรงเนี้ยลบออกจากใจหาหนทางให้กับตัวเองหาอะไรก็ได้ที่มันเติมเต็มกับตัวเองนะคะนี่คือแนวโน้มของชาวมังกรทีนี้เดี๋ยวเรามาดูค่ะอีกอย่างนึงค่ะชาวมังกรตอนนี้เหมือนอารมณ์ของคุณอะ เหมือนอารมณ์ของคุณคุณ เขาทำคุณเจ็บมาแล้วอะต่อให้คุณพยายามคิดเองเองว่าเฮ้ยสักวันหนึ่งเขาจะกลับมาคุณก็หมดใจแล้วอะคุณมีทางออกให้กับตัวเองแล้วอะค่ะนะคะจะไม่เสียใจแล้วก็จะไม่คิดเอาเรื่องตรงนี้เก็บไว้ในใจด้วย ทีนี้มาดูค่ะว่าเขาคนนั้นของคุณค่ะ แนวโน้มฝั่งเขานะคะ เขากำลังไปได้ดีมีสุขแล้วมั้งชีวิตของเขา นะคะเขากำลังไปได้ดีมีสุขเขาน่าจะมีใครสักคนหนึ่งที่คอยปรนเปรอเขาหรือเปย์เขาอยู่หรือให้ค่าเขาอยู่นะคะหรือดูแล support เขาอยู่ก็เป็นไปได้ มันมีเรื่องราวของการ support กันแต่ถ้าจะบอกว่าเขาเลือกผลประโยชน์มากกว่าเรื่องของความรักไหมเลือกผลประโยชน์มากกว่าใจไหมเราก็มองว่าเขาเลือกผลประโยชน์มากกว่าใจทำให้เขาเลือกตัดจบกับคุณนะคะ นี่คือแนวโน้มฝั่งเขา โอเคแน่ๆเขาเป็นคนใจโลเลด้วย เขาเป็นคนใจโลเลด้วยแล้วที่สำคัญเขาไม่ได้มองความรักมาเป็นที่ตั้งเขามองเรื่องผลประโยชน์มาเป็นที่ตั้งก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เขารู้สึกว่า เขาเลือกที่จะตัดจบกับคุณเพราะเขามีคนอื่นที่ให้สถานะเขาอยู่เนี่ยค่ะให้ความมั่นคงกับเขาอยู่ อาจจะมีคนอื่นคอยเปย์เขาอยู่ก็ได้ นะคะนี่คือคนใจโลเลแล้วมีหนำซ้ำเราก็มองว่าระหว่างเขากับคุณก่อนหน้านี้มันมีเรื่องราวของการยื้อกันมาแล้วมันมีเรื่องราวของอารมณ์ของเขาที่มันเหมือนกับคนหมดใจไปแล้วนะคะหรืออารมณ์ของเขาเขาก็ลองยื้อกับคุณดูแล้วแต่มันไม่เป็นผลนะคะอะไรประมาณนี้นี่คือแนวโน้มฝั่งเขา ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าแนวโน้มฝั่งคุณ ไม่ใช่ค่ะมาดูบทสรุปค่ะสำหรับคนที่มีประเด็นชาวมังกรนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง เป็นอดีต เรามองว่าเป็นตำนานสำหรับคุณเลยก็ได้ นะคะ บทสรุปของคุณเขาบอกว่าเรื่องราวตรงนี้มันก็อาจจะเป็นตำนานสำหรับคุณไปแล้วนะคะที่ครั้งหนึ่งคุณเคยรักมอบความรักให้เขาเต็มที่เลย ประคบประหงมความรักครั้งนี้เต็มที่เลยหวังเต็มที่ด้วยคุณมีความหวังกับความรักครั้งนี้มากแต่ผลสรุปสุดท้ายคุณก็ต้องเลือกที่จะปล่อยวางแล้วปล่อยเรื่องราวของความรักครั้งนี้นะคะเป็นอดีตเป็นความทรงจำแล้วก็เป็นตำนานที่คุณจะพยายามลืมแล้วเราก็เชื่อว่าคุณลืมนะคะคุณน่ะพยายามยื้อกับตัวเองอยู่แล้วคุณจะเริ่มต้นใหม่ให้ได้ด้วยคุณจะพยายามหาความสุขกับตัวเองแล้วล่ะนะคะเราเชื่อว่าคุณหาความสำเร็จให้กับตัวเองแล้วเพราะว่าคุณรู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ตามที ก็ตามทีคุณพยายามทำเพื่อเขาอ่ะคุณวัดใจเขาเลยอ่ะคุณแบบทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาหมดอ่ะเพราะความหวังอย่างเดียวว่าความสัมพันธ์ของคุณมันจะได้ไปต่ออะไรประมาณนี้แต่จนแล้วจนรอดมันก็กลายเป็น เรื่องเล่านะคะกลายเป็นเรื่องเล่าในใจคุณกลายเป็นอดีตในใจคุณ แล้วเราก็เชื่อว่าเร็วๆนี้ค่ะชาวมังกรนะคะ เชื่อเถอะเขาบอกมาว่าคุณอาจจะได้พบรักครั้งใหม่ในชีวิตนะคะคุณอาจจะได้เริ่มต้นใหม่ในชีวิตแล้วคุณอาจจะมีแนวโน้มมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่ดีๆเข้ามาแล้ว นะคะแล้วเราก็เชื่อว่าชาวมังกรคุณไม่เคยหมดไฟกับตัวเองคุณลุกขึ้นสู้กับตัวเองถึงแม้ว่าในใจของคุณคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณมีเจ็บๆบ้าง นะคะกับอดีตที่ผ่านมาแต่คุณก็ไม่เคยหมดหวัง คุณยังมีความหวังกับความรักครั้งใหม่เสมอนี่ก็คือบทสรุปของคุณเลยค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า คนโสดจะเป็นยังไงนะคะ คนโสดจะเป็นยังไงบ้างเอ่ยเดี๋ยวมาดูกัน คนโสดค่ะ คนโสดช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยจะสนใจเรื่องของความรักสักทีเดียวหรือแม้แต่กระทั่งว่าถ้ามีใครมาอยากจะมารักคุณอยากจะมาชอบคุณคุณเหมือนกับเป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบมากขึ้นคิดนานมากขึ้นไตร่ตรองมากขึ้นนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาบอกมาว่าคนโสดสิ่งที่คุณตั้งใจอ่ะ คุณตั้งใจอย่างเดียวขอให้ชีวิตของคุณ perfect ที่สุดมีฐานะที่ดีที่สุดนะคะตอนนี้คุณสามารถสร้างความสุขให้กับตัวเองได้อะแล้วเราก็มองว่าคนโสดจริงๆอ่ะ คุณค่อนข้างจะปิดกั้นอารมณ์ของตัวเองปิดกั้นความรู้สึกของตัวเองสักหน่อย นะคะหรือคุณอาจจะเลือกยากเลือกเยอะนะคะเรามองว่าคุณเลือกเยอะแน่ๆนะคะการเลือกของคุณอ่ะคือคุณไม่ได้รีบด่วนตัดสินใจแน่นะคะเพราะว่าเรามองเห็นว่าคุณต้องการคนที่ถูกกับสเปคของคุณจริงๆถูกกับใจของคุณจริงๆคนที่แบบว่าไม่ต้องอะไรมากขอแค่ใจคุณคิดว่าคนนี้ใช่นั่นแหละค่ะคือตัวตนของคุณชาวโสดมังกรนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็นเรื่องราวที่คุณเคยเจ็บช้ำน้ำใจมาจากอดีตเจอความรักที่มันไม่ดีเจอความรักที่มัวแต่ถูกปิดบังเจอความรักที่แบบ ไม่ซื่อสัตย์อะเอาง่ายๆไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะตัวจริงหรือตัวสำรองเราก็มองว่าคุณก็อยู่ในสถานะอยู่ในความรักที่มันไม่ซื่อสัตย์มา มันก็เลยทำให้คุณอาจจะค่อนข้างปิดกั้นหัวใจตัวเองสักนิดนึงเลือกมากสักนิดนึงเลือกเยอะสักนิดนึงไตร่ตรองสักนิดนึงนะคะแล้วเราก็มองว่าคุณเป็นค่อนข้างจะเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบในการตัดสินใจความรักครั้งใหม่ด้วยนี่ก็คือคนโสดของชาวมังกรแต่เราก็เห็นว่าคุณน่าจะมีใครเข้ามาหาคุณแล้วนะบางคนอาจจะได้พบเจอคู่ นะคะ เด็กกว่าอ่อนกว่า คนหล่อเข้ามาเรียบร้อยแล้วหรือคนที่ว่าพร้อมจะดูแลคุณเลยชาวมังกรช่วงนี้นะคะเป็นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ด้วยแล้วเราก็เห็นว่าเป็นเรื่องเป็นช่วงจังหวะที่คุณอาจจะต้องตัดสินใจแล้วแหละเลือกที่จะเปิดใจแล้วล่ะนะคะเพราะรู้สึกว่าเขามาดีรู้สึกว่าเขามาแบบว่า เนาะหรือคุณอาจจะคิดก็ได้ว่าเอ้ยคนนี้ที่เข้ามากระลิ้มกระเหลี่ยนี่เข้ามาจีบคุณนี่เจ้าชู้ไหมนี่แหละค่ะคืออยู่ในห่วงที่คุณกำลังตัดสินใจวาเลนไทน์คุณไม่ได้เหงานะคะคุณมีคนเข้ามาอยู่แล้วนะคะแต่เราก็มองว่าเป็นห่วงที่คุณกำลังตัดสินใจซะมากกว่าคุณกำลังหลุดคุณกำลังสับสนกับความคิดตัวเองคุณกำลังแบบเหมือนกับว่า อารมณ์ของคุณเนี่ยนะคะช่วงนี้คุณอาจจะยังละล้าละลังก็ได้ยังไม่รีบตัดสินใจก็ได้นะคะคุณกลัวคนเจ้าชู้นะคะนี่คือสาเหตุเลยว่าที่เข้ามาเนี่ยเฮ้ยจะเจ้าชู้ไหมจะมีคนอื่นไหมจะมีพันธะกับใครไหมแล้วมากระลิ้มกระเหลี่ยไหมทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับว่าตอนเนี้ย คุณระแวงทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้คุณเริ่มมองเห็นคุณค่าตัวเองว่าชีวิตของคุณคุณสามารถทำอะไรได้ตั้งมากมายนะคะคุณสามารถ สร้างฐานะด้วยตัวเองคุณสามารถสร้างความมั่นคงด้วยตัวเองคุณเก่งอ่ะเรามองว่าคุณเก่งอ่ะหลายๆสิ่งหลายอย่างเลยนะคะตรงนี้แต่เราเห็นว่าคุณน่าจะได้ใครเข้ามาสักคนแล้วล่ะช่วงนี้นะคะของชาวมังกรคนโสดยินดีด้วยนะคะเดี๋ยวขอดูซิไม่ได้เหงานะเรามองว่าคุณก็ไม่ได้เหงานะคะ เพียงแต่ว่าคุณดูเข้าไปก่อนอ่ะคุณไม่แน่ใจในตัวเขาอ่ะคุณไม่แน่ใจว่าเขาจะเจ้าชู้ไหมคุณไม่แน่ใจว่าเขาจะมีคนอื่นไหมนี่คือการที่คุณดูเขาไว้นะคะ เพราะคุณอาจจะเหมือนกับว่าเอ้ย อย่างน้อยๆตัวเองก็น่าจะมีทางหนีทีไล่ให้กับตัวเองอะ คือไม่ให้เขาไปหมดใจอะไรประมาณนั้นอะ มีไม่อยากจะซ้ำรอยแผลเดิมมีอดีตเป็นบทเรียนเลยค่ะของชาวมังกร เขาบอกว่าอดีตของคุณนั่นแหละค่ะคือบทเรียนนะคะที่ทำให้คุณ ไม่กล้ายังไม่พร้อมที่จะตัดสินใจ แต่เราก็เห็นว่าความรักครั้งใหม่ตรงนี้ดีไหม ขอดูหน่อยค่ะ ขอดูหน่อย ดีไหมโอ้ เขาบอกมาว่า คุณยังไม่รู้เลยว่าเขาดีหรือไม่ดี บอกแต่ว่าตัวตนของคุณอ่ะคุณมีอดีต เป็นบทเรียนแล้วก็บทเรียนราคาแพงต่างหากที่คุณพยายามลืมเรื่องราวในอดีตให้ได้ก่อนอะไรประมาณนี้นะคะเป็นช่วงที่คุณพยายามปรับตัวปรับใจลองให้โอกาสกับตัวเองเท่านั้นเอง โอเคค่ะอย่างน้อยๆอย่างน้อยๆนะคะอย่างน้อยๆเลยคุณก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองซะมากมายคุณยังให้โอกาสกับตัวเองแต่คุณก็ไม่ได้รีบด่วนตัดสินใจอะไรมากมายซะทีเดียวนะคะเพราะบทเรียนราคาแพงนี่แหละมันค้ำคอคุณอยู่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะชาวมังกรเขาบอกมาว่าช่วงนี้คุณฝักใฝ่คุณสนใจในเรื่องของฐานะคุณอยากรวยอย่างเดียวคุณอยากมีความมั่นคงอย่างเดียวนะคะนี่คือสิ่งสำคัญเลยทำให้คุณรู้สึกว่าโอเคคุณไม่จำเป็นจะต้องรีบด่วนตัดสินใจนะคะ เพราะโอ้ยตายแล้วทำไมอดีตบทเรียนอดีตมันเจ็บมากเลยอดีตมันพังมาแบบสุดๆเลยอะเขาบอกว่าชาวมังกร คุณพังกับความรักที่แบบว่าคุณเคยตั้งอกตั้งใจอะเรามองว่าคุณตั้งอกตั้งใจอะนะคะว่า จะ มีความมั่นคงกับความรักที่ผ่านมาได้อะแต่ตรงนี้มันไม่ใช่แล้วไงนะคะตรงนี้มันไม่ใช่แล้วมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าบางทีคุณก็สับสนอะบางทีคุณก็ เรียกว่าอะไรบางทีคุณก็ไม่ค่อยจะ ยังอยากจะตัดสินใจนะคะเรามองว่าคุณยังไม่ค่อยรีบด่วนตัดสินใจเอาง่ายๆเลย ที่สำคัญตอนนี้คุณให้ค่าให้ความสำคัญในเรื่องของตัวเองนะคะเพราะตัวเองกำลังได้ดีก็ได้ในอาชีพการงานก็ได้ในเรื่องของการเงินก็ได้ หรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณกลัวถ้าคุณมีความรักครั้งใหม่จะเข้ากันกับครอบครัวเขาไม่ได้หรือเขาจะเข้ากับครอบครัวเราก็ไม่ได้อะไรอย่างนั้นด้วยหรือมีเรื่องราวของครอบครัวเข้ามาแอนตี้ด้วยนี่คือสิ่งสำคัญเลยนะคะที่มันยังคาใจของชาวมังกรอยู่โอเค เขาบอกมาว่าชาวมังกรคะ ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะนะคะตัวตนของคุณถ้าคุณจะเลือกคู่คุณต่อไปนี้คุณจะเลือกคนที่ชัดเจนคนที่คู่ควรกับคุณแล้วคนที่ทุกสิ่งทุกอย่างต้อง เดินไปด้วยกันได้อะไม่ว่าจะเป็นฐานะวัฒนธรรมต่างๆนานานะคะนี่คือสิ่งที่คุณยังไม่ได้รีบด่วนตัดสินใจนับจากนี้ไปถ้าคุณจะตัดสินใจคุณจะตามใจตัวเองละคุณจะ เขาเรียกว่า จะทำตามฝันของตัวเองนะคะจะเอาตัวเองเป็นที่ตั้งจะไม่ยอมใครง่ายๆอีกต่อไปนะคะเขาบอกว่าชาวมังกรคุณจะไม่ยอมใครง่ายๆอีกต่อไปการเปลี่ยนแปลงกับอดีตที่ผ่านมาทำให้คุณเข้มแข็งมากขึ้น นี่คือสิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นกับคุณแล้วเราก็แต่จริงๆเราก็มองว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ นะคะอย่างน้อยๆคนโสดคุณน่ะมีความเข้มแข็งมากขึ้นเยอะนะคะคุณไม่ยอมใครง่ายๆมากขึ้นเยอะคุณไม่เปิดใจให้ใครง่ายๆมากขึ้นเยอะนะคะเพราะคุณไม่ต้องการกับความรักที่หนึ่งมีเรื่องราวของการผิดศีลมีเรื่องราวของความไม่ชัดเจนมีเรื่องราวของ การนอกใจนะคะนี่คือ คำแนะนำของคุณโอเคค่ะชาวมังกรคะอย่างน้อยๆตอนนี้เราเชื่อว่าคุณน่าจะมีใครเข้ามาคุยกับคุณ นะคะเพียงแต่ว่าก็ดูกันไปได้ไม่ได้ผิดนะคะไม่ได้ผิด แล้วเราก็เห็นว่าชาวมังกรคุณมีความรอบคอบในการเลือกคู่มากขึ้นด้วยนะคะคลิปนี้ของชาวมังกรก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ไว้ติดตามนะคะคลิปความรักของธาตุดินคลิปนี้ไปก่อนนะคะขออวยพรชาวมังกรให้มีความสุขในช่วงวาเลนไทน์ทุกๆท่านไม่ว่าคุณจะอยู่สถานะใดก็ตามนะคะ ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ